สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับผม วันนี้เป็น unit review Centurion Devastator Squad ครับ ครั้งก่อนเนี่ย เรารีวิว Centurion Assault Squad ไปแล้วนะอันนั้นเป็นตัวเกราะ Centurion เวอร์ชันตีใกล้ ตัวของ Devastator เนี่ย เป็นเกราะ Centurion เวอร์ชันยิงไกลครับผม ซึ่งในกล่องของ Centurion Assault Squad เนี่ย ประกอบด้วย สอง แบบ อยากตีใกล้ประกอบเป็น Assault อยากยิงไกลประกอบเป็น Devastator นะครับ ตัวนี้เนี่ยเหมือนกับรถถังเดิน สอง ขาครับผม เป็นรถถังเดินได้ทำไมเป็นอย่างนั้นไปดูกันครับ ดูที่ stat ก่อน เกราะ Centurion ครับขึ้นชื่อเรื่องความถึก toughness เจ็ดหนากว่า Terminator อีก save สองบวก save ดี wound สี่ถึกมาก แต่ว่าไม่มี invul save ครับผม แปลว่าถ้าเกิดว่าโดนยิงด้วย เอ พี สูงๆเนี่ย Terminator รอด ไอ Centurion ตายนะครับ เพราะไม่มี invul save อีกอย่างหนึ่งคือว่าตัวของ Centurion เนี่ย move แค่ สี่ นิ้วเท่านั้น และไม่มี Deep Strike ในกรณีที่คุณไปเล่น Terminator ครับ คุณสามารถ deep ไปต่อยเขาแนวหลังได้ แต่ Centurion เนี่ยไม่มีทางครับผม คุณต้องเดินไปยิงเขาเท่านั้นครับ ซึ่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือว่า ถึงแม้ว่ามันจะเดินช้าก็ตาม แต่ถ้าประกอบเป็น Devastator เนี่ย คุณยิงไกลครับผม มีคำว่ายิงไกลแปลว่าระยะเดินไม่ใช่ปัญหาละ แค่หาใช้การเดินเพื่อหามุมยิงเท่านั้นครับ ส่วนที่เหลือเรายิงเอา เป็นยังไง ดูต่อที่ range weapon ครับผม Range weapon เนี่ย ยังคงติด Centurion Bolter มาให้อยู่ ยี่สิบสี่ นิ้ว ยิง สาม นัด hit สามบวก Strength สี่ เอ พี ศูนย์ damage หนึ่ง ปกติแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ไปยิงยิ่งไปวิ่งไปยิงใกล้ๆนะครับ ไม่เหมือนกับตัวของ Assault Assault เนี่ยต้องวิ่งไปใกล้ๆอยู่แล้ว เพราะงั้นได้ยิง Rapid Fire แต่ตัวของ Devastator เนี่ย มันไม่ได้วิ่งไปยิงใกล้ๆเขาครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ไม่ได้กด Rapid Fire แน่นอน เพราะงั้นใช้เป็น Centurion Missile Launcher ดีกว่านะครับ Centurion Missile Launcher เป็นยังไงก็สามหกนิ้วครับผม ยิงดีสามนัด มี Blast To hit สามบวก Strength เก้า เอ พี ลบสอง damage ดีสาม ยิงไกลดีนะครับสามสิบหกนิ้ว ระยะที่ดี อีกอันครับ Grave Cannon เนี่ย มันเป็นปืนที่ดีนะ เพราะ Anti Vehicle สอง ยิง Vehicle เข้าง่ายมาก damage ก็ สาม แต่ติดแค่ข้อเดียวเลย เอ พี มันต่ำไปครับ เอ พี หนึ่ง Vehicle ที่ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกแบบเกราะหนา แล้วก็ save ที่ สาม บวกฮะ เอ พี หนึ่ง มันไม่ค่อยจะเจาะเข้าเท่าไหร่อ่ะแถมระยะการยิงก็สั้นด้วยคือ ยี่สิบสี่ นิ้วถ้าเกิดอยากเอามายิงรถถังครับ ซึ่งเราใช้ Centurion as ไอ้ Devastator เนี่ย เราเอามายิงรถถังอยู่แล้ว ดังนั้นติดเป็น Twin Las Cannon ดีกว่านะครับ ส่วน Twin Heavy Bolter ครับ ไม่อยู่ใน choice ครับ เราไม่ใช้กัน คือเอาติดเกราะ Centurion มาแล้วอ่ะ จะมายิงทหารราบเหรอ ไม่คุ้ม ใช้นี่ดีกว่าครับ Twin Las Cannon ครับผม ยิง สี่สิบแปด นิ้วทำให้ระยะการเดินที่สั้นของเรา สี่ นิ้วเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ เดินแค่หามุมยิงแล้วก็ยิงไปเลยครับ สี่สิบแปด นิ้ว ยิงหนึ่งนัด วิสามบวก Strength สิบสอง เอ พี ลบสาม ได้ damage ดี หกบวกหนึ่งครับผม ก็เราเดินช้าแต่เรามีปืนที่ยิง สี่สิบแปด นิ้ว ไม่ใช่ปัญหาแหละ เอ พี ลบสาม รถถังส่วนใหญ่ก็เป็น save สามบวก ลบสามแล้วก็ เอ พี เออ save ที่หกครับ หรือถ้าเกิดต่อให้ save สองบวกก็ save ที่ห้าโอเค แล้ว damage ดี หกบวกหนึ่งคือแน่ๆสอง damage ถ้ายิงเข้าไปครับผม ดังนั้น ตอบโจทย์ครับ Twin Las Cannon เนี่ย ของ Centurion นะ บอกการยิงรถถังมันอย่างยิ่งครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณเอา Centurion มาเพื่อยิงรถถังอยู่แล้วเนี่ยมันก็ต้องติด Las Cannon อ่ะ มันของใช้อะครับ อาวุธตีประชิดครับ Centurion Fist คือถ้าเป็นไอตัวของ Centurion Assault Squad ที่เป็นตัวตีใกล้เนี่ย มันจะติด Siege Drill ก็คือเป็นสว่านเจาะรถถังไว้ด้วย มันเลยเป็น Strength สิบ แต่นี่คือเราเอาหมัดต่อยครับผม Strength จากสิบเหลือแค่ห้า แล้วก็ตีสามครั้งเท่ากันไม่ไม่เป็นปัญหาแต่ความแม่นก็สี่บวก เอ พี ลบหนึ่ง damage สอง เบามากครับเมื่อเทียบกับตัวของ Centurion ที่เป็น Siege Drill ไอที่เป็น Centurion Assault Squad นะครับ ถ้าเล่นเป็นตัวของ Devastator นะจำไว้เลยว่า ห้ามให้ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาใกล้เรา คือเราเดินช้าก็จริงอะแต่ฝ่ายตรงข้ามห้ามเข้ามาถึงตัวเราครับผม เพราะเราต้องการเอามาเพื่อยิงไกลใส่ฝ่ายตรงข้ามเขาด้วย Twin Las Cannon นะฮะ ถ้าเกิดไปถึงตัวได้ก็จุกครับ เพราะว่าเราตีประชิดไม่ค่อยเก่ง แต่ถ้าเกิดโดนแบบพวกเออทหารราบ infantry บุกเข้ามาเนี่ย พอไหวนะ เพราะตัวของมันเนี่ย toughness เจ็ดแล้วก็ save สองบวกมันไหวอยู่ ถ้าเป็นทหารราบตัวเล็กๆ ถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่ๆ Terminator เงี้ยฮะ Power Fist Strength แปดจะต่อยเนี่ย Centurion ก็แตกได้นะครับ เพราะงั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ย ยิงแรกดีกว่าครับผม ดูจะคุ้มค่ากว่านะฮะ ถัดมาครับ ความสามารถคือ Decimator Protocol ทุกครั้งที่โมเดลของ Centurion Devastator ทำการยิงระยะไกล สามารถ reroll hit roll ที่ออกหนึ่งได้ และถ้าเกิดเป้าหมายเนี่ยอยู่ในระยะของ Objective Marker ครับผม คุณสามารถ reroll hit roll ได้เลย แปลว่าถ้าคุณเล่น Centurion คุณสามารถยิงพวกที่มันยืนเฝ้าจุดจากระยะไกล ไม่ต้อง Oath of Moment ครับผม มันมี Oath of Moment ให้ในตัว แล้วก็อย่าลืมว่าปืนของ Twin Las Cannon เนี่ยมี Twin Link แปลว่าคุณ reroll hit roll และคุณ reroll wound roll ได้ จริงๆก็มี Twin Link หมดแหละ แต่หลักๆจะใช้ Twin Las Cannon เนาะ เพราะบางทีเวลาคุณเล่นกับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเอารถถังยึดจุดไว้เงี้ยคุณเอา Centurion ยิงได้ทั้ง reroll hit roll แล้วก็ reroll wound roll ด้วยคุ้มมากๆ แล้วก็ตัวของ Centurion Devastator มีข้อดีอย่างหนึ่งคือว่า มันมากันเป็นเซตอะเนี่ยให้ดูเซตหนึ่งมันสามตัวครับแปลว่ายิงสามนัด ถ้าคูณ damage กันเล่นๆ สมมติคุณเอากองสามตัวก่อนนะ Twin Las Cannon เนี่ย แน่ๆคือถ้าเกิดยิงเข้าหมดครับหก damage แต่ถ้าเกิดยิงเข้าทั้งกองแบบคอยดีๆหน่อยอ่ะอาจจะได้สิบสิบสองนะครับอาจจะทำรถถังที่แบบเลือดสิบสอง wound สิบสองเนี่ยปลิวได้เลย นี่คือข้อดีของมันนะฮะ เนี่ย อ่ะ War Gear Option นิดนึงก็คือเรื่องของ Centurion Bolter ครับ เราไม่ใส่อยู่แล้ว เพราะว่าเราต้องการยิงไกลถูกไหม เพราะงั้นก็เป็น Centurion Missile Launcher คุ้มกว่าครับผมเปลี่ยนให้หมด ส่วนอาวุธอีกอันหนึ่งคือ Grave Cannon เนี่ย มันก็ดีแหละ แต่มันก็แบบ damage สู้ Las Cannon ไม่ได้ครับผมดังนั้น ถ้าเกิดเล่น Centurion ก็เปลี่ยน Grave Cannon ครับ เป็น Twin Las Cannon ให้หมด เอาไว้ยิงรถถังก็เลยคุ้มกว่าเยอะ อย่าไปเสี่ยงใช้แบบ เอ พี น้อยๆนะครับ เกิดเขาแบบ Emperor Protect ทอย save ได้เนี่ย จะร้องไห้เอานะฮะ เพราะงั้น Twin Las Cannon ไปเลยครับ เอ พี ลบสี่ ลบสามหรือลบสี่นะเมื่อกี้ น่าจะ เออ ลบสาม ลบสาม เอ ลบสาม โอกาสเข้าสูงกว่าเยอะครับผม ถ้าเกิดเป็น Twin Las Cannon นะ สุดท้ายครับ Unit Composition กองสามได้กองหกได้ อยู่ที่ว่าเล่นบ้านไหน ถ้าคุณมี gem กะว่าเฮ้ยไอกองนี้เอามาเพื่อใช้ gem sup ยิงแบบบวก เอ พี ลบหนึ่งไปด้วยเนี่ย เล่นกองหกกับผม ถ้าเกิดใช้ gem support มันนะครับ Stratagem ไอ Stratagem อะไรก็ตามเนี่ย เพื่อ support เนี่ยกองหกคุ้มกว่ากองสามแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นกองสามนี่คือคุณมองว่าเฮ้ยเอาไว้ยิง support อย่างเดียวไม่ต้องใช้ใช้ gem กับมันนะฮะกองสามคุ้มกว่า เป้าหมายอยู่ที่การเล่นครับผมว่าจะเอาไปช่วยยืนยิงจากแนวหลังหรือเปล่า ถ้าเกิดแค่แบบไปช่วยเสริม damage มีรถถังอยู่แล้วเงี้ย ก็เป็นกองสามสักหนึ่งสองกองยิงช่วยเพิ่ม damage ก็ได้เช่นกันครับ เพราะมีทั้งเรื่องของ missile สามสิบหก นิ้ว แล้วก็มีเรื่องของ Las Cannon สี่สิบแปด นิ้วอยู่สนับสนุนก็โอเค หรือถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยผมชอบกองเนี้ยเล่นกองหกได้ไหมหรือจะอยากยิงให้มันสะใจไปเลย ก็ได้เช่นกันครับ เพราะว่าถึงกองหกคุณก็ยิงแยกเป้าได้สี่ตัวยิงรถถังอีกสั่งสองตัวยิงไอ้กองตัวใหญ่ของเขาอย่างเงี้ยใช้ได้เช่นกันนะผม มันไม่ได้จำกัดนี่ คุณก็ใช้ gem ใส่กองหกแล้วแยกยิงสองเป้า แต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช้ gem ก็ใช้กองสามสองกองแล้วแยกกันยิงก็ได้ครับผมแล้วแต่ชอบเลย โอเคครับ Centurion Devastator ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถูกใจไลค์ Subscribe ให้ด้วย แล้วก็ใครที่อยากถามอะไรเรื่องกองนี้ก็ถามได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ใครสนใจจะซื้อกดได้ในลิงก์ ผมติดไว้ให้เรียบร้อย โอเคครับ แล้วเจอใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ